เช้าวันที่ 13 เมษายน พาโอเลี้ยงมาอยู่ด้วยครบ 1 เดือนแล้ว วันนี้นะคะ แม่ตื่นเช้าตื่น 6 โมงก็พาโอเลี้ยงออกจากที่นอน แต่โอเลี้ยงไม่ยอมตื่น โอเลี้ยงไม่ยอมกินข้าว โอเลี้ยงมามุดอย่างเดียวเลย ไม่รู้ว่าโอเลี้ยงเคยตื่นสายหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> โอเลี้ยงไม่ยอมตื่นไม่ยอมกินข้าว มาซุกแม่ใหญ่เลย กลัวโอเลี้ยงหนาวก็เลยห่มผ้าให้โอเลี้ยงนะคะ ตอนนี้โอเลี้ยงซุกใหญ่เลย หวังว่าหนูคงไม่เป็นไรนะลูกนะ เดี๋ยว 7 โมงหนูต้องตื่นนะคะ ตอนนี้มันยัง 6 โมงครึ่งอยู่เนาะ หนูยังไม่ตื่นใช่ไหมคะ แม่กลัวหนูจะไม่สบาย กลัวหนูจะเป็นอะไร ขอหนูไม่เป็นไรนะลูกนะ ขอให้หนูแข็งแรงนะคะ 1 เดือนแล้วนะคะ ที่เรามาอยู่ด้วยกันเนาะ ลูกต้องแข็งแรงนะคะ หนูออกจากผ้าแล้ว หนูก็มาเกาะที่แขนแม่ แล้วก็มายืนหลับแบบนี้ ทำไมอ่ะลูก ทำไมถึงลูกยังไม่ตื่น ทำไมลูกถึงไม่ร้องกินข้าวคะ โอเลี้ยงทำไมต้องคอหดแบบนี้ ลูกต้องไม่เป็นอะไรนะคะ ลูกแม่ โอเลี้ยงคนเก่งของแม่ ตอนนี้เป็นเวลา 8 โมงแล้วนะ น้องโอเลี้ยงยังไม่ตื่นมากินข้าวเลย พาเดินเที่ยวหนูก็ไม่ไป เอาหนูลงหนูก็ร้องโยเยหาแม่ ตอนนี้ก็เลยเอาใส่ถุงหน้าท้อง <laughs> ถุงหน้าท้องเป็นเสื้อนะคะ แม่พับขึ้นมาเป็นถุงหน้าท้องเนี่ยค่ะ ให้น้องอยู่ในนี้นะคะ ว่าไงลูก น้องก็ไม่ยอม อ้าว ขึ้นไปไหนคะลูก ว่าไงคะ ว่าไงลูก ทำไมอะลูก กินข้าวยังคะ ข้าวหนูก็ไม่กิน ไปลูกไป ไปรดต้นไม้กันปะ แม่พาไปเนาะ คนเก่งของแม่ หนูต้องแข็งแรงนะคะ ลูก ลูกกลับมาร่าเริงเหมือนเดิม อุ้ย กระโดดขึ้นเกาะโทรศัพท์ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวลูกอ่ะ คนเก่งของแม่ น่าชอบเกาะมือแม่ โอเค โอเคปะ เดี๋ยวเราไปรดต้นไม้กันค่ะ เดี๋ยวแม่พาหนูไปด้วยลูก หนูต้องกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมนะคะ ลูกอย่าทำแบบนี้ แม่ <laughs> ไม่ดีใจเลย แม่ไม่ปลื้มเลยลูก แม่ไม่โอเคเลยลูก ลูกต้องร่าเริงเหมือนเดิม ลูกต้องกินข้าว อ้าว <laughs> คนเก่งของแม่ อ่ะ โอเค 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 นอนซบ ว่าไงลูก โอเลี้ยงครับ ลูกต้องไม่เป็นไรนะครับ ลูกต้องกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมนะ หนูไม่ซึมแบบนี้สิลูก แม่ไม่สบายใจนะ ลูกต้องกลับมากินข้าว ลูกต้องกลับมาเล่นกับแม่เหมือนเดิม โอเลี้ยงครับ หนูจะเอาแต่ซบแม่แบบนี้สิลูก คนเก่งของแม่ โอเลี้ยง วันนี้วันที่ 13 เมษายน ปี 65 นะคะ น้องโอเลี้ยงอยู่กับแม่จ๋ามาครบ 1 เดือนแล้ว แต่ว่าเช้ามาของวันนี้นะคะ น้องโอเลี้ยงซึม ไม่กินข้าว ก็เลยเหมือนกับว่าเขามีอาการป่วย ตอนนี้ก็เลยจะดูแลรักษาเขาโดยไม่ให้ยานะคะ เพราะว่าเคยให้ยาไก่ที่เขาซึมแบบเนี้ยตายไปหลายตัวแล้ว ตอนนี้ก็เลยไปศึกษาใน YouTube เนาะเขาแนะนำมาว่าให้ตัดขนของน้องนะคะ ขนที่ก้นกับขนที่ปีกเขา จะลองดูนะว่าจะช่วยน้องได้ไหม เดี๋ยวลองตัดดูเนาะ เผื่อว่าน้องจะดีขึ้นนะคะ แม่ตัดปีกหนูนะลูกนะ หนูจะได้หายป่วยนะลูกนะ คนเก่งของแม่ ไม่เป็นไรนะลูกนะ ตรงก้นด้วยใช่ไหม ก้นมันมีเชื้อ เผื่อว่ามีเชื้ออะไรอยู่นะ ที่ก้นหนูด้วยใช่ไหมลูก คนเก่ง แม่ตัดก้นให้ลูก ตัดขนที่ก้น เผื่อมีเชื้ออะไรอย่างนี้เนาะ จะได้หายนะลูกนะ คนเก่งของแม่ แม่ตัดขนเฉยๆอะลูก นี่นะคะ ตัดปีกประมาณนี้เนาะ ไหนที่แม่ดู สั้นประมาณนี้เนาะ ไม่เป็นไรนะคะลูก ลูกไม่เจ็บหรอกเนาะ มันเป็นปีกเฉยๆ โอเค คนเก่งของแม่ ไหน <laughs> ตัดปีกหนูไปแล้วนะคะ ประมาณนี้เนาะ ขอให้ลูกกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมนะ คนเก่งของแม่ โอเลี้ยงครับ โอเลี้ยงของแม่ หนูต้องกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวอีกนิดนึงลูก อีกนิดนึง อีกนิดนึง แต่งรอๆ นะคะ ประมาณนี้แหละ ขอให้โอเลี้ยงหายนะครับ กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ เก่งจังเลย คนเก่งกินข้าวนะครับ คนเก่งครับ กินข้าวครับ หลังจากตัดขนน้องนะคะ ตัดปีก หลังจากตัดปีกน้องโอเลี้ยงนะคะ น้องก็ดีขึ้นภายในไม่เกิน 1 ชั่วโมงเนาะ เนี่ย น้องเริ่มมากินข้าวแล้ว กินได้สักหน่อยก็ดีนะลูกนะ แม่จะได้ชื่นใจนะคะ เก่งมากๆเลยลูก หนูต้องหายนะคะ หนูต้องฟื้นกลับมาให้ได้นะ ดูอาการน้องก่อนเนาะ เพราะว่าน้องเพิ่งจะถูกตัดปีกไป แล้วสักพักนะคะ น้องก็กลับมากินข้าวได้ ทั้งที่ตอนเช้าน้องซึมน้องไม่กินข้าวเลย เนี่ยค่ะ อันนี้น้องเริ่มกินแล้ว นี่น้องถูกตัดปีกที่ก้นนะคะ เนี่ยค่ะ ตัดหางออกไป แล้วก็เล็มก้นของเขานะคะ เขาก็จะสดชื่นขึ้นมา ไม่เกิน 1 ชั่วโมงนะคะ น้องก็สดชื่นขึ้นมา น้องก็มาเริ่มมากินข้าว อยู่ๆก็มานอนแอ้งแม้งที่มือแม่อย่างเงี้ยลูก ทำไมอะลูก โอเลี้ยงครับ หนูต้องกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมนะลูก โอเลี้ยงครับ ทำไมอยู่แอ้งแม้งอย่างเงี้ยลูก หมดแรงเหรอลูก โอเลี้ยงครับ โอเลี้ยง โอเลี้ยงของแม่ โอเลี้ยงครับ โอเลี้ยงครับ อะไรอะลูกที่พื้น เม็ดข้าวเหรอลูก ไหนแม่ดูสิ คืออะไรอะ เม็ดข้าวเหรอลูก โอเลี้ยงครับ กลับมาแข็งแรงนะลูกนะ สู้ๆนะครับ คนเก่งของแม่ อ่ะ สู้ๆเนาะ คนเก่งของแม่นะครับ ต้องกลับมาแข็งแรงนะครับ น้องกลับมาเล่นกับแม่เหมือนเดิมนะครับ นะ คนเก่งของแม่ โอเลี้ยงครับ โอเลี้ยงคนเก่ง โอเลี้ยงครับ กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมนะลูกนะ โอเค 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 ลูกกลับมาแข็งแรงนะ ลูกอย่าเอาแต่นอนสิลูก เนี่ย จับอยู่ท่าไหนก็อยู่ท่านั้น เนี่ย ดูสิ ไม่อะลูก หนูต้องกลับมาแข็งแรง หนูอย่าติดแม่อย่างนี้สิลูก หนูไม่สบายใช่ไหมคะ คนเก่ง สู้ๆนะครับ โอเลี้ยงสู้ๆนะลูก โอเลี้ยงครับ โอเลี้ยง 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 โอ้ คนเก่ง